ยายขายของ
เอฟอย่าลืมตามเรื่องตั๋วเครื่องบินแล้วก็ตาม quotation เรื่องกล้องจากทีมพี่โกแล้วก็เรื่องฉากจาก Keep in Touch ด้วย
ค่ะ ตอนเย็นคุณแม่มีประชุมกับคุณพอลนะคะ
ได้ว่าแต่คุณพอลนี่ใครนะ
คุณแม่ แต่คุณแม่ลืมจ่ายค่าไฟนะคะ
อ๋อ เฮ้ยไม่ได้เอาอะไรมาเลยอะกระเป๋าสตางค์ก็ไม่ได้เอามา เอ ที เอ็ม ก็ไม่ได้เอามา
เอ้า แล้วพกมาทำไมอ่ะ
ไม่รู้กระเป๋ามันสวยๆหิ้วมาเก๋ๆ
โอ๊ย
แม่ยืมเงินสองหมื่นจ่ายค่าบิลหน่อยสิ
โอ๊ย ไม่ใช่ ไม่มีใครโทรมาเลยนั่นน่ะ
แม่ไม่ให้ไม่เป็นไรเพราะแค่มี
อ้าว
SCB Easy App ก็สามารถจ่ายค่าไฟค่ามือถือและค่าบัตรเครดิตฟรีค่าธรรมเนียมไม่ต้องออกไปไหนก็จ่ายบิลต่างๆได้
เอาไปเลย
ห้าพัน เจ็ดสิบห้าบาท
ยาค่าเจ้าภาพพระป่าสองหมื่น
สองหมื่น
ค่าสี่หมื่นห้าค่ะ
ค่าทำสี่หมื่นห้า
โอนเราด้วย ใหม่เพิ่มอีกสองเป็นสี่
เทยเที่ยวไทย